สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงและรถมือสองสภาพดีนะคะ วันนี้ซึ่งคันที่พี่หญิงนำมา confirm สภาพให้คุณได้ชมกันนั้น ก็คือรถยนต์ระดับพรีเมียมนะคะ จากค่ายยักษ์ใหญ่โตโยต้าที่จอดอยู่ด้านหลังพี่หญิงตอนนี้ค่ะ นั่นก็คือ Toyota Alphard ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรถแวนอเนกประสงค์นะคะ ที่มาพร้อมกับความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกับราคาที่พี่หญิงเปิดให้คุณเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนั้นถือว่าไม่แพงเลยนะคะ เมื่อเทียบกับราคาตั้งขายตามท้องตลาดตอนนี้ที่อยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่หรือล้านสามปลายๆกันเลย แต่คันนี้นะคะ พี่หญิงให้พิเศษสำหรับลูกค้าที่ชมผ่านวอล์กพี่หญิงเท่านั้นนะคะ ถ้าหากอยากทราบว่ารถ Toyota Alphard ปี สองพันสิบสอง คันนี้มีความคุ้มค่าและน่าใช้ยังไงนั้นตามพี่หญิงมาดูค่ะ สำหรับรถยนต์ Toyota Alphard ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ พี่หญิงบอกได้เลยว่าสภาพนี่ใหม่มากๆนะคะ เนื่องจากว่าใช้งานมาเพียงแค่ระยะทาง หนึ่งแสนกับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับปีรถนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ความเสื่อมสภาพจากการใช้งานก็ย่อมมีให้เห็นเพียงเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่พี่หญิงจะพา confirm ก็คือภายนอกของตัวรถ รถคันนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินค่ะรถสีบรอนซ์เงินนะคะ จะมีข้อดีก็คือเวลาที่รถเลอะเทอะนั้นนะคะ ก็จะมองไม่เห็นรอยได้ง่ายนะคะ เหมือนรถคันนี้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พี่หญิงก็เพียงแค่เคลียร์สภาพภายนอกนะคะ ขัดนิดหน่อยนะคะ ก็ดูเงาขึ้นมาแล้ว ซึ่งทำให้เราดูแลรักษารถได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ภายนอกที่ทำให้รถคันนี้มีความโดดเด่นและหรูหรานั้น นอกจากแบรนด์ที่มีความหรูหราอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ที่รถคันนี้ทำให้คุณมีความสะดวกสบายมากนะคะ เวลาที่คุณจะขึ้นหรือลงรถก็แล้วแต่นะคะ หรือจอดรถในที่แคบนะคะ ก็ทำให้คุณขึ้นลงรถได้ง่าย และสะดวกสบายมากๆนะคะ กับประตูสไลด์ด้านข้างในสไตล์ของรถแวนนั่นเอง ด้านหน้ายังมีการออกแบบที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ลงตัวนะคะ อีกทั้งยังทำให้รถคันนี้ดูหรูหราพรีเมียมด้วยไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นอกจากจะมีความหรูหรารับกับกระจังหน้าที่เป็นชั้นโครเมียมแล้วนะคะ ก็ยังมีความปลอดภัยกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่เน้นการส่องสว่างนะคะ และความปลอดภัยในขณะที่คุณขับขี่ ในขณะที่ฝนตกและหมอกลงจัดกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการออกแบบด้านหน้าที่ลงตัวมากๆนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่ให้ความปลอดภัยเวลาที่คุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวากันด้วย รวมทั้งในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้ก็ยังเป็นล้อแม็กที่ติดมากับตัวรถนะคะ ซึ่งยางนะคะมากับรถตอนนี้ก็จะเป็นซีรีส์ยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะและถัดมานะคะในส่วนของมือจับเปิดประตูนะคะ ด้านหน้าคู่หน้าของผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า ก็ยังเป็นมือจับที่มาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกด้านนอก ซึ่งทำงานควบคู่กับกุญแจอัจฉริยะของเขาด้วย รวมทั้งในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ ที่อยู่บนประตูสไลด์ด้านข้าง ด้านซ้ายและด้านขวานั้นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายดายนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่บริเวณห้องเครื่องยนต์ของเขานะคะ ซึ่งห้องเครื่องยนต์เนี่ยพี่หญิงก็จะ confirm ในส่วนของกำลังเครื่องรวมทั้งสภาพความพร้อมของหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ และนอกจากนี้สิ่งที่คุณกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งวันนี้พี่หญิงจะพาทุกท่าน confirm ด้วยนะคะ เรามาดูนะคะเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะคะ ในขณะนี้นะคะพี่หญิงสังเกตเห็นว่านะคะน็อตทั้งสี่ตัวบนฝากระโปรงนั้นไม่มีร่องรอยการถูกถอดด้วยประแจนะคะ ดังนั้นพี่หญิง confirm ได้ว่าฝากระโปรงนั้นไม่ได้ถูกนำไปทำสีนะคะ และแก้มข้างนะคะ ทั้งสองด้านนะคะน็อตทั้งหมดที่อยู่บนแก้มข้างก็ไม่มีการถูกถอดด้วยประแจ ดังนั้นก็ไม่มีการชนด้านข้างมาแน่นอน ส่วนคันหน้าก็เป็นคันหน้าเดิมนะคะ ดังนั้นรถยนต์คันนี้ไม่ได้มีอุบัติเหตุการชนหน้ามาแน่นอนค่ะ พี่หญิง confirm ได้นะคะสำหรับสภาพของเครื่องยนต์ตอนนี้นะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆนะคะ เนื่องจากว่าพี่หญิงได้เคลียร์ความพร้อมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาครอบแบตเตอรี่หรือว่าสายรัดต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ดังนั้นคุณสามารถนำไปใช้ต่อได้เลย ไม่ต้องกังวลใจนะคะ รวมถึงในส่วนของกำลังเครื่องนะคะ ที่พี่หญิงจะแนะนำทุกท่านรถยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ เป็นบล็อกเครื่องกับรถ Toyota Camry นะคะ ซึ่ง เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ และเป็นเครื่อง Double Overhead Camshaft นะคะ และนอกจากนี้กำลังแรงม้าของเขายังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าด้วยแรงบิด สองร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร เป็นเครื่องเบนซิน ถือได้ว่ามีความพร้อมนะคะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองเลยทีเดียวนะคะ และสามารถแบกรับน้ำหนักกับผู้โดยสารนะคะ เต็มคันรถคันนี้ไปได้อย่างสบายเลยทีเดียวละค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องโดยสารของรถยนต์คันนี้นะคะสำหรับ Toyota Alphard ปี สองพันสิบสอง คันนี้พี่หญิงมองว่ามีความคุ้มค่าและยังมีสภาพที่เหมือนใหม่และน่าใช้มากๆเลยนะคะ มีสภาพของเบาะนั่งนะคะที่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่ารถคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะทำให้รถคันนี้ไม่มีความเสื่อมโทรมเท่าที่ควรนะคะ และนอกจากนี้ในส่วนของคอนโซลหน้าและแดชบอร์ดยังตกแต่งได้อย่างลงตัวหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ การควบคุมประตูสไลด์ด้านข้างนั้นนะคะทำได้จากหลากหลายวิธี สามารถควบคุมจากชุดควบคุมบริเวณเหนือศีรษะได้นะคะ บริเวณใกล้กับช่องเก็บแว่นตา หรือว่าจะควบคุมที่กุญแจรีโมท และนอกจากนี้ค่ะ รถคันนี้สิ่งที่สามารถบ่งบอกความหรูหราและพรีเมียมได้อีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของ Moonroof นะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงและสามารถควบคุมได้ จากชุดควบคุมที่อยู่ติดกับชุดควบคุมแผงประตูสไลด์ไฟฟ้านั่นเอง และถัดมานะคะในเรื่องของ Entertainment ของเขานะคะ ก็ยังมีพร้อมครบครันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอด้านหน้านะคะที่สามารถเชื่อมต่อนะคะ การเล่นมัลติมีเดียได้หลากหลายนะคะ รวมทั้งจอ pop-up ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแถวที่สองและแถวที่สาม พร้อมรีโมทควบคุมที่สามารถทำให้คุณควบคุมฟังก์ชันต่างๆของมัลติมีเดียได้โดยง่ายค่ะ และชุดควบคุมแอร์นั้นนะคะ ก็เป็นแอร์ออโต้ค่ะ สามารถควบคุมการเปิดปิดแอร์ตอนหลังได้นะคะ ซึ่งถือว่ามีความสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของรถยนต์คันนี้นั้น พี่หญิง confirm ได้ค่ะว่ามีความพร้อมและมีสภาพที่น่าใช้งานมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ confirm รถยนต์พรีเมียมระดับหรูนะคะ จากค่ายยักษ์ใหญ่โตโยต้าคันนี้นะคะ น่าใช้สุดๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์พรีเมียมระดับหรูแบบรถแวนอเนกประสงค์คันนี้อยู่แล้วแล้วก็สอบถามพี่หญิงเข้ามาได้เพื่อ confirm สภาพเพิ่มเติมนะคะ วันนี้พี่หญิงให้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชมผ่าน vlog ของพี่หญิงเท่านั้นค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะกับ ไลน์ ไอ ดี นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Facebook Inbox ที่พี่หญิงให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ก็หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วค่ะ รอชมว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถสภาพดี ราคาถูกรุ่นไหนมา confirm ให้คุณได้ชมอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ